ขนมจีนยั่วๆครับ หม้อสองโอ้ยพี่น้องงัดข้าวปุ้นนำกัน เอาใส่กระตุก
กิน
พริกก็มีพร้อม
ไปใส่กระจับ
จับหนึ่งก้อนเขาจะบ่เขาจะมันกินบ่เบิด
มันหน่อยเดี๋ยวนี้
โอ้สอง งัดกันสองคนพี่น้องน้องไม้บ่กินนะครับ
สวัสดีจ้ามาได้กินข้าวปุ้นแล้วจ้า
กินข้าวปุ้นบ้านตุยๆเด้อพี่น้อง บุญ บุญพรุ่งนี้นะครับ
มาเด้อทุกคนจ้ากิน ข้าวปุ้นพรุ่งนี้จ้า นี่เรื่องมันเป็นอะไรนี่นะ
ข้าวปุ้นแต่ว่ากอง
มันก็เป็นแบบนี้
มันติด โอ้ ป้าดแต่อันนี้บ่ค่อยมากเลยอัน ซุปเปอร์นี่
ยังซุปเปอร์
ติดไก่ <laughs> บ่แม่นหยังดอกมันแบบกินแล้วมันติดแขว
ค่อยก็บ่ได้มักปานใด
แม่นบ่ ซิมข้าวปุ้นเด้อ งัดก้อนละได้ทางนี้ น้ำแดงอุ้งตรงอยู่
ใส่กระบวนที่ยาวก็ยังสิเจอไก่ตัวหมูเลย
คำอะไรพี่น้องบ่เออก็สิได้กินข้าวปุ้นแล้วก็สิได้มื้อนะครับ
พรุ่งนี้มาแต่เช้าเด้อ
เช้าขนาดไหนล่ะก็เรียกเวียกไปแล้วเนาะ
แล้วแต่เจ้า
โทรโทรบอกแล้วบ่มีไงเจ็บนะ
อืม จิกลีนได้ย่างกลับแล้วก็โทรบอก จิกลีนเด้ ลิ้นก่อยโป้ง
ที่อันจะซิมนี่บ่
อืมลิ้นก่อยโป้งแต่หมู่บ้านพุ่น
อ้าตัวคือฮ้อนแท้
เป็นยัง
เฮ็ดมาเมื่อยๆมันก็ฮ้อนเนาะพี่น้อง
มื้อแรกก็จังสิหาโทรบอกเขาเจ้ามากินกับปุ่นมื้ออื่น
โอ้ น้ำหน้ามื้อนี้ได้ใจจริงๆนะพี่น้อง แบบ เนาะ
อืม
แดงองตรงอยู่ โอ้ มึงซีมซีมซีมใส่อันใส่ตอนมันสิเป็นจั่งใดเนาะ
โอ้ยถามเลย
อืม เป็นไดมันออกหวานนิดนึงบ่
อืมแซ่บเลย นัวอยู่บ่
นัวอยู่
ปลาร้าป่ะบ่
อ๋อ เธอว่าเป็นอะไร
จัก บ่แซ่บเอากันนะ
แซ่บแหละ
อย่าเข้าอิ่มเด้อ
สำหรับ
รักผักคนเกี้ยงเด้อกระไปสร้างน้ำเด้อ
ถ้ามันเย็นพุ่นก็จังแห้งคัก
เนาะ
มันร้อนนี่ก็ยังบ่คักปานใด
ตอนมันร้อนมันชิมมันก็สิบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดเด้อพี่น้อง มันต้องตอนเย็นๆ เครื่องมันบ่ทันได้อันนั้น อืม ยกถ้วยซดก่อน เออ น้องไม้บ่กินบ่
บ่
เป็นเป้อ
กินโลดอิ่มแล้วมื้อจะสิกิน
นางอิ่มมื้อนี้ ยังบ่รู้นางอิ่มอิหยัง
อิ่มแล้วเจ้าค่ะ
กินข้าวเมื่อกี้นี่บ่
เออ
หมกพริกหน่อยเผ็ดแล้ว
อิ่มแล้วสินั่งเผากินแล้วสินั่งเผา
อืม ผักแล้วบัดนี้ได้ผักแล้วหอมคุ้นๆเนาะ
อืม
สิมานั่งเบิ่งผู้กินมานี่
โทรศัพท์ก็จักสิถ่ายได้ฮอดไสพี่น้อง มันร้อน จะบ่ให้ถ่ายแล้ว
ทุ่งอีหยัง
รอให้ถูกลอตเตอรี่เดี๋ยวว่าสิไปเอาเครื่องใหม่
อย่า
ซื้อไว้ใบหนึ่ง
ลงท้ายหยัง
หือ
ลงท้ายหยัง
<coughs> หาครกนี่แหละ ซื้อไว้เบิ่ง
สองตัวได้ยัง
ฮะ
สองตัวได้จักพัน
ต้องตกก็สองพัน
สามตัวเลย
สี่คือว่า ถ้าจำบ่ผิดนะ
บอก
อืม
บาทละ
สองตัวหน้าสองตัวหลังก็ได้บอก
สามตัวหน้า สามตัวหลัง
บอก
แล้วก็สองตัวท้าย อืม มีหลายรุ่น รางวัลที่สี่ รางวัลที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีหลายรางวัล มีหลักๆก็อยากได้รางวัลที่หนึ่งพู้นล่ะ พอสิได้เรือนลุกแหน่จักบาท เนาะ
แม่นจ้า
อืม
บุญบ่ทันฮอดมันบ่ทันถึกสามตัวดอก
บุญเรานี่ยากยากเนาะ
บุญบ่ทันฮอดมันบ่ถึกรางวัลที่หนึ่งหรอก
เว้าอีหลี บุญเรานี่ยากยาก บุญลูกกำพร้านี่มันยากยากแหมพี่น้อง ต้องสู้ซนด้วยตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องบืนด้วยตัวเอง หาด้วยตัวเอง
ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด
อันนี้ลูกกำพร้าพ่อแม่ตายเบิด
มาจับเดี๋ยวนี้บ่อยากอิ่มเลย
อื้อหือ เบิดโลด
เชิญกินให้อร่อยอร่อยนะจ๊ะ
สองจับเนาะ สองจับซะเนาะ
อืม พอดีคุยกับปีน่ะ
อืม
บ่เผ็ดเนาะ
อืมหมกพริกอ่อนพอดี
หาอันนั้นก็
แจ้งมันพอเด้อจัน
เพราะว่าเอามาแต่ให้ไว้นานแหละ ข้อยกินแล้วได้เนี่ยข้อยก็อิ่มแล้วก็พอ
กลางคืนน่ะเด้เจ้าของบ่อยากก็
โอ้ยกินนี่แล้วก็แล้ว
อืม
ก็ขึ้นจะอยากให้ข้อยกินตอนนี้ข้อยก็อ้วนเพราะแห้งอ่ะ
เออน้ำหนักวันนี้สิทอก่อยเด้
เท่าไหร่กำลังเจ้า
หกสิบสอง
ข้อยหกสิบหกเด้อ อืม หกห้าหกหกเด้อ นะคนละหลาย กินแล้วก็ไล่ลม
เยอะมันมีแห้งเลย
เป็นได้แล้วพี่น้อง
เดี๋ยวปุ่นมันไล่ลมแต่ว่ามันมีแห้ง
กินไปกินมาก็ไล่ลมปูดปาดปูดปาดในเดี๋ยวนั้นก็เพิ่มอีกจักกัน จักจับจักใด
มันมีแห้งเลยเนาะ
อืม
กินก็กินกันไปไม่ไล่เลือดไล่ลม
อืม
เจ้าก็บอกกินมาเพียงก็กินอย่างบ่ละ
บ่ ข้อยสิเผ็ด นี่กำลังดี เพิ่นคือว่ามาซิม
หมูอยากพอหมูไก่อยากพอไก่เป็น
ให้คนกินก่อน มันร้อนเนาะ อืม
มาจะเอาไปไป
โทรบอกเอซี่แล้วบ่
บอกหยัง
อันกะหล่ำนะ
อืมว่า
อาจจะหัว
บ่จักนางคือมาโลดซ้ำนางเขาโลด บอกให้นางซื้ออีหยังอีหยังก็ให้จำกะนาง
อืม
อีหยังขาดอีหยังให้นางซื้อมาโลด
เพราะเราก็บ่ได้ไปตลาดเนาะ
อืม เขาบอกนะให้บ่จ้างหยังเธอมักหยังเธอเอาหยังก็เธอซื้อมาโลด เขาบอกให้ว่า
บ่ได้ไปตลาดก็เลยบ่ได้ซื้อผักซื้อหญ้าบ่ได้โคบปานใด
บ้านไกลเนาะ
อืม เพื่อสิขึ้นไปตลาดอีกบ่แม่นของง่าย
บ้านเรามันบ่มีตลาดนัด
มื้อนี้วันหยัง
วันจันทร์เจ้าค่ะ
วันอังคาร วันจันทร์บ่
วันจันทร์บ่ไหม
อืม
เออ นี่ไงวันจันทร์กับใส่เสื้อสีเหลือง
เลขเลขสิออกยังบ่นี่ได้มันมาอีกแล้ว
แม่นบ่ ต้มให้มันตายแน่ มันกินเลือดได้
อืม
มันบ่ตายเจ้ตุ้ย
มันก็บ่ตายนะ
บ่ตาย
จุตีนะจุตีย่ำตาย
อื้อหื อโหมันมีตายเอาไปจิ้มลงไฟพูนออกมานะมันบ่ตาย จับไป มันบ่ตาย เอาไปจิ้มลงไฟพูน
มันจอกคือ ชีวิตต่างลุ่มมาจอกแล้วสิแตกเองแบบนั้นนะ
โอ้ยสิบ่ตายวะ
อืม บ่ตายมื้อนี้ดินเดียวๆอยู่
เดี๋ยวจอกแล้วสิมุน
แม่งอันนี้ต้องทนเลยเนาะ ตบอยู่โป๊ะๆก็บ่ตาย
มันบ่มีเนื้อบ่มีซีนเลย
ป๊าดโถ่เจ้า
มันโคตรขนาดเอื้อบีบปนขี้แต่ขี้แต่ยังว่าตายอยู่เอื้อ
อืม
เอื้อเครียดแล้ว เครียดแล้วยังเอื้อ อิ่มอยู่ตามมื้ออื่นทวนนี่ มื้ออื่นจังสิกิน กินน้ำเข้าไปดูดูให้อิ่ม
โอ้ยอิ่มเลยอยู่ ฮักแซ่บ ให้มันเย็นให้สิคักกว่านี้
เอามือมากินอยู่ข้างล่างนั่น
อืมเอาล่ะ
มันดึกมาเพิ่นยะ
ดึกนครบ่กิน
อยากเผ็ดอยู่
อิ่มอิ่มอิ่ม
อยากเผ็ดบ่
กินมาเตรียมปัญหาหน่วย
โห
มีกินเมื่อสักพักนะ
กินมาเตะเบิดหาหน่วย บ่จักจับ
สาม
โหได้ซิมได้นี่แค่ซิมแต่บ่ทันได้กิน
แค่สี่เบิ่งมันสามจับ
แค่ชิมยังหมดสามจับแล้ว
ถ้ากินอีหลีอีร้อนนะหมด
สำหรับตุ้ยๆ
มันเป็นอยู่เป็นโลนึงใส่
อืมแซ่บเบิดทาง
ถ้ากินอีหลีนี่มันเป็นโลนึงคือนะ
มันก็เผ็ดอยู่นะแต่น้ำมันก็
พอดี เนาะ ไม่เผ็ด มาก เผ็ดกลางๆ
<laughs> เออ มัน
เฮ็ดให้พี่น้องอยากนำอีกแล้วโอ้โอ้
กลืนน้ำลายกึกๆเลยเนาะ
โอ้
แซ่บเด้
แซ่บตุ้ยๆว่าพี่น้อง
อิ่มอ่างอ่าง
อืมไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่
นัวกันนัวกินอยู่กินอยู่บ้านพี่นัวฮอดบ้านน้องผือ
เดี๋ยวบ่
อืม
นัวฮอดบ้านคึมสว่างจ้า
โอเค พี่น้องเดี๋ยวบ่เอื้อก็สิได้กลับก่อนละกันพี่น้องไปเกลือเป็ด ไปเขาสวนอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจึงได้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวเอื้อด้วยครับ
จ้า
เด้อคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีเดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้ารายการพรุ่งนี้
จ้าสวัสดีจ้า
เอ่ยซีมา
จ้า
เจอำมาลาน่ะสิมาเนาะอืมหลายๆคนเนาะก็สิมากินข้าวปุ้นอยู่บ้านตุ้ยๆกันพี่น้องมาตุ่มมาโฮมกันอยู่นี่แหละมื้ออื่นนะ